ทำฮือฮาสองครอบครัวซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า ดินเนอร์มื้อพิเศษหรือจะคุยเรื่องงานวิวาห์ เป็นนางเอกซุปตาร์ขวัญใจใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ หวานใจของพระเอกณเดชน์ คุกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักเนี่ยถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆเลยล่ะค่ะนอกจากจะเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วเธอก็ยังเป็นที่รักของคุณแม่แก้วคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์อีกด้วยล่ะค่ะ อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แก้วนั้นก็ได้โพสต์ภาพถ่ายคู่กับสาวญาญ่าหลังจากที่พากันไปทานอาหารมื้อพิเศษ โดยโพสต์นี้แม่แก้วนั้นได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า มื้อพิเศษกับคนพิเศษค่ะ ขอบคุณเจ้าแม่สุขุมวิทมากๆด้วยนะคะ และอีกโพสต์คือภาพของแม่แก้วที่โดนญาญ่ากอดพร้อมระบุแคปชั่นว่าแม่โดนแล้วอิอิโดนกอดชอบจังเลย ชุดนี้ได้มาเป็นปีเพิ่งได้ออกงานกับเจ้าของชุด แถมอ้อมกอดที่อบอุ่นด้วยทำให้แม่นึกถึงเพลงกอดนี้อีกนาน แม่ขอบคุณเจ้าหลายเด้อญาญ่าฝันดีเด้อพี่น้องกู๊ดไนท์นะคะ เรียกได้ว่าแม่แก้วเนี่ยก็ปลื้มญาญ่าแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ว่างานเนี้ยมาคุยเรื่องงานวิวาห์กันหรือเปล่านะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ